เรียนท่านคณะกรรมการเพื่อพิจารณาการรับรางวัลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ปีการศึกษา 2567 เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษา จังหวัดกระบี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ กระผมว่าที่ร้อยตรีถนอมชัยทับไทรตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและรักษา โรงเรียนเมืองกระบี่ ส่งเข้าประกวด ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สถานศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สุขศึกษาเป็นวิชาที่สร้างการเรียนรู้ด้านสุขภาพ พัฒนาทักษะชีวิต ซึ่งส่งผลขึ้นหนุนสุขภาพของผู้เรียน ช่วยให้เด็กเจริญเติบโต มีสุขภาพดี เพื่อจะได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง มีเจตนคติ คุณธรรม และค่านิยมที่เหมาะสม รวมทั้งมีทักษะปฏิบัติด้านสุขภาพจนเป็นเกียรตินิสัย ซึ่งหากมองในปัจจุบันการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง สร้างองค์ความรู้ให้เกิดขึ้น เป็นความรู้ความเข้าใจที่คงทน เป็นสิ่งสำคัญที่ครูศึกษาและรักษาต้องเน้นให้เกิดขึ้น ให้ผู้เรียนได้เห็นได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เกิดเป็นเจตคติและความคิดความตระหนักในการดูแลสุขภาพอีกด้วย การจัดการเรียนรู้แบบ GPS 5 Step จึงเป็นรูปแบบหนึ่งที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างองค์ความรู้และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน กระผมจึงได้จัดทำรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ วิชาสุขศึกษาและรักษา ภายใต้กรอบไอแสงโมเดล โดยใช้รูปแบบ GPS 5 Step รวมพลังสืบจากสื่อสู่การสร้างนวัตกรรมซอฟต์พาวเวอร์ I แสงโมเดล I Interest จัดการเรียนรู้ให้น่าสนใจ S Self Learning เรียนรู้ด้วยตนเอง A Active Learning เน้นการเรียนรู้กระบวนการลงมือปฏิบัติมากกว่าเนื้อหา N Need สร้างสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน G Group กระบวนการกลุ่ม เปิดโอกาสในการช่วยกันแบบเพื่อนช่วยเพื่อน วัตถุประสงค์ของการดำเนินงานเพื่อพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้สุขศึกษาและรักษาที่มีคุณภาพ พัฒนานักเรียนให้สามารถมีความรู้ ความจำ ความเข้าใจ และสามารถวิเคราะห์ระบบอวัยวะได้ถูกต้อง เพื่อพัฒนาผลการทดสอบหลังเรียนของนักเรียน ให้ผ่านเกณฑ์ตามที่สถานศึกษากำหนด เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มั่นใจ เกิดเป็นเจตนคติที่ดี ต่อการเรียนวิชาสุขศึกษาและรักษา ในส่วนของเป้าหมายร้อยละ 70 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเมืองกระบี่ มีผลการทดสอบหลังเรียนของนักเรียน เรื่องระบบอวัยวะ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาสุขศึกษาและรักษาสูงขึ้นผ่านเกณฑ์ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความสุข มั่นใจ เกิดเป็นเจตนคติที่ดี ต่อการเรียนวิชาสุขศึกษาและรักษา การออกแบบผลงานนวัตกรรม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาสุขศึกษาและรักษา ภายใต้กรอบไอแสงโมเดล โดยใช้รูปแบบ GPAS 5 Step รวมพลังสืบจากสื่อ สู่การสร้างนวัตกรรมซอฟต์พาวเวอร์ การดำเนินการภายใต้กรอบ PDCA ตามแผนผังแสดงการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
ขั้นตอนการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ GPAS 5 Step มีขั้นตอนดังนี้ Step 1 ขั้นสังเกต รวบรวมข้อมูล ขั้นนี้นักเรียนจะเรียนรู้ผ่าน 3 กิจกรรม โดยเริ่มจากกิจกรรมที่ 1 กระจกสะท้อนตนเอง เป็นกิจกรรมการสำรวจร่างกายเพื่อน เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักสังเกต และสร้างประเด็นสงสัย ประเด็นคำถามของตนเอง รวมไปถึงการวิเคราะห์บทบาท โดยนักเรียนแสดงความคิดเห็นผ่านบทความเป็นต้น กิจกรรมที่ 2 แบ่งกลุ่มทำกิจกรรมชันสูตรร่างกายมนุษย์ ผ่านแอปพลิเคชัน Human Body 3D เพื่อศึกษาข้อมูล รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอวัยวะของมนุษย์ ในรูปแบบสื่อ 3 มิติ ที่สามารถรับชมได้ 360 องศา ร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์ ถามตอบประเด็นต่างๆ กิจกรรมที่ 3 นักเรียนทำกิจกรรม รวมพลังสืบจากสื่อ โดยแบ่งสมาชิกในกลุ่มเป็นทีม สืบค้นข้อมูลตามความถนัด จากอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์มือถือ แอปพลิเคชัน Human Body 3D ในโทรศัพท์ ใบความรู้ สื่อวิดีโอ และโครงกระดูกมนุษย์จำลอง ต่างทีมต่างสืบค้น รวบรวมข้อมูลให้มากที่สุด ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ เป็นการจัดกิจกรรมการวิเคราะห์ข้อมูล ผ่านกิจกรรม รวมพลังสืบจากสื่อ คือการที่สมาชิกแต่ละทีมของแต่ละกลุ่ม ได้สืบค้นข้อมูลของตนเองตามความถนัด กลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้ง โดยนำข้อมูลของแต่ละคนมาวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกัน มาประมวลข้อมูล โดยให้สมาชิกแต่ละกลุ่ม ร่วมกันสรุปองค์ความรู้ที่ได้ออกมาเป็นผลงานของกลุ่ม โดยจัดทำเป็นกราฟิกรีวิวไม่จำกัดรูปแบบ และทำใบงานที่ครูกำหนดเตรียมไว้นำเสนอในกิจกรรมต่อไป Step 3 ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ นักเรียนนำความรู้ที่ผ่านการประมวลของแต่ละกลุ่ม มาจัดกิจกรรมยอวาที โดยกำหนดหัวข้อการยอ คือ ระบบสำคัญของร่างกาย ได้แก่ ระบบผิวหนังผู้พิทักษ์จากภายนอก โครงกระดูกส่วนแข็ง ผู้พยุงร่างกาย กล้ามเนื้อ ผู้สร้างความแข็งแกร่ง Step 4 ขั้นสื่อสารและนำเสนอ โดยร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์การยอวาทีของแต่ละทีม นักเรียนนำผลการเรียนรู้ออกแบบผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของระบบอวัยวะ ภายใต้ซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดกระบี่ เช่น ทำคลิปวิดีโอแนะนำผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของระบบอวัยวะ การทำโปสเตอร์แนะนำสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมประสิทธิภาพของอวัยวะ ภายใต้กรอบซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดกระบี่ ในรูปแบบของความเป็นตัวตน และนำเสนอหน้าชั้นเรียน สเต็ป 5 ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ นักเรียนจัดทำโปสเตอร์แนะนำผลงานของตนเอง ที่ได้จัดทำขึ้นในกระบวนการสเต็ปที่ 4 ร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์ ประเมินผลงานของตนเอง ผ่านมุมมองของตนเอง เพื่อนนักเรียน คุณครู รวมไปถึงการนำไปโพสต์ในเพจกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาโรงเรียนเมืองกระบี่ โดยตรวจสอบขั้นตอนการทำงานทุกขั้นตอนว่าจะเพิ่มคุณค่าไปสู่สังคม เกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างไร ส่งผลดีต่อสังคมได้มากขึ้นกว่าเดิมในขั้นตอนไหนบ้าง สำหรับการทำงานในครั้งต่อไป
ซึ่งผลสัมฤทธิ์การดำเนินงานผู้เรียนสามารถพัฒนาเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่วางไว้ ดังแสดงในแผนภูมิ โดยวัดจากแบบทดสอบหลังเรียน ผลสัมฤทธิ์และผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนต่อวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ครูพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ได้หลากหลายมากขึ้น นำเสนอผลงานในระดับเขตพื้นที่ และในระดับชาติ ในฐานะวิทยากร ครูได้รับรางวัลครูต้นแบบ โครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น เช่น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมีค่าสูงกว่าค่าเป้าหมายที่วางไว้ เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ชุมชนได้องค์ความรู้ในการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ เรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ Active Learning ส่งผลให้นักเรียนมีความสนใจในเนื้อหามากขึ้น และยังช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่คงทน ความน่าสนใจได้ลงมือปฏิบัติจริงมากกว่าการฟังคำบรรยาย ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้เร็วและคงทนมากขึ้น การร่วมมือกันในการจัดการเรียนรู้ การวางแผนร่วมกันกับผู้อื่น สามารถทำให้เกิดรูปแบบที่หลากหลาย ประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบ สำหรับการเผยแพร่ผลงานนั้นได้จัดทำในหลากหลายรูปแบบ ทั้งในส่วนของการจัดเป็นบทความเพื่อเผยแพร่ในเว็บไซต์ และพบปะพูดคุยในเวทีระดับต่างๆ โดยเป็นตัวแทนในการนำเสนอกิจกรรมการเรียนรู้ โดยสรุปดังนี้ นำเสนอการจัดการเรียนรู้กับคณะศึกษาดูงาน และคณะลงนามความร่วมมือกับประเทศมาเลเซีย และประเทศเกาหลีใต้ จัดทำโปสเตอร์เผยแพร่ผลงานตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการเผยแพร่วิธีการจัดการเรียนรู้ในเว็บไซต์ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ตามโครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำหรับการได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับนั้น ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนในการเป็นวิทยากร และรางวัลที่นำเสนอผลงานดังกล่าว ประกวดจนได้รับรางวัลดังนี้ เป็นวิทยากรให้ความรู้การจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ รางวัลครูต้นแบบ โครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นต้น สุดท้ายนี้การจัดการเรียนรู้ต้องอาศัยความร่วมมือ และมีการพัฒนาอยู่เสมอ สร้างรูปแบบใหม่ที่มีความหลากหลาย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณครับ